นี่คือบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปที่ล้มผู้ผลิตยาแซงหน้า Big Fashion และมีผู้ก่อตั้งเป็นอดีตพนักงาน IBM เรากำลังพูดถึง SAP บริษัทเทคโนโลยีจากเยอรมนีที่ทั้งโลกใช้บริการ และกำลังจะกลายเป็นธุรกิจที่แทบทุกองค์กรจะขาดไปไม่ได้เลยในยุค AI SAP เรียกตัวเองว่าเป็น Business Transformation Company และก็เพิ่งได้รับตำแหน่งนี้ บริษัทที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเมื่อช่วงต้นปี 2025 ที่ผ่านมานี่เองค่ะ ด้วยมูลค่าบริษัทสูงกว่า 355,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จุดเริ่มต้นของ SAP มาจากการพัฒนาระบบซอฟต์แวร์สำหรับบริหารจัดการองค์กร ที่รวมทุกอย่างไว้ในแพลตฟอร์มเดียว ให้ธุรกิจรันงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการเงิน Supply Chain HR ไปจนถึงงานบริการลูกค้า โดยซอฟต์แวร์ของ SAP ทำหน้าที่เหมือนโครงสร้างดิจิทัล ให้กับองค์กรทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่ทั่วโลก ช่วยให้ข้อมูลไหลเวียนเชื่อมโยงกันอย่างมีประสิทธิภาพ ลดความซ้ำซ้อน และเพิ่มความแม่นยำในการตัดสินใจ ความโดดเด่นของ SAP คือการมี Ecosystem ที่กว้างมาก แถมปัจจุบันยังหันมาเดินหน้าด้าน AI ปรับตัวจากเดิมที่เคยขายซอฟต์แวร์แบบซื้อขาด วันนี้เปลี่ยนมาเน้นรายได้จาก Cloud Subscription และนี่คือ SAP บริษัทเทคโนโลยีที่ฝังรากลึกในโลกธุรกิจมายาวนานกว่า 50 ปี จากบริษัทซอฟต์แวร์สู่เบอร์หนึ่งของยุโรป และกำลังจะกลายเป็นขุมพลังแห่ง AI สำหรับโลกธุรกิจยุคใหม่